สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 มกราคม 2569 นะครับ และจะโชว์ให้ FC ดูนะครับ นี่อะไรเอ่ย แน่นอนครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันที่ 25 มกราคมนะครับ 2569 หนังสือพิมพ์เล่มนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ และ ที่ผมถืออยู่นี้นะครับผมได้ลายเซ็นจากน้องต้นข้าวเมื่อคืน บนเวทีนะครับ ฉบับที่พี่ปิงโชว์วันเมื่อคืนนั่นแหละนะครับ FC เอามาให้ผมแล้วก็ผมก็ให้น้องข้าวเซ็นนะครับนี่นะครับ เห็นไหม แล้วก็มันจะมีด้านหลัง ด้านหลังก็ได้เซ็นเหมือนกัน นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้ที่หนึ่งในใจคือต้นข้าวครับ นี่นะครับ โอเคครับวันนี้น้องต้นข้าวก็มีงาน คอนเสิร์ตนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านตารางงานรายวันกันนะครับ <coughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตงานของน้องต้นข้าวกันครับหน้าเพจนะครับ อัปเดตคิวงานแสดง 25 มกราคม 2569 เวลา 21 นาฬิกา งานประจำปีปิดทองหลวงปู่พุทธโสธร และงานเทศมหาชาติ ที่วัดชลธีบุญญาวาส หรือว่าวัดบางหัก ตำบลบางหักอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมอ่านชื่อวัดถูกไหมครับ วัดชนทีมันอ่านว่าชนทีบุญญาวาสหรือชนละทีบุญญาวาสนะครับ แล้วก็ต้องบอกกับ FC ก็ว่าวันนี้ครับแมงกะบี้เองก็ ไม่ได้ ไปไลฟ์ให้ FC ดูนะครับที่ชลบุรีเนาะ <coughs> ขออภัยนะครับเสียงผมอาจจะแหบๆนะครับเพราะว่าผมพักผ่อนไม่เพียงพอนะ ก็หลังจากนี้ก็ วันนี้ผมพักนะครับผมยังพักอยู่ที่กรุงเทพ นะครับพอดีมีงาน สัมภาษณ์ถ่ายคลิปสัมภาษณ์ที่กรุงเทพอยู่ จริงๆจะกลับวันนี้แหละนะครับ ว่าจะกลับบ้านกำแพงเพชรวันนี้แต่ว่าติดงานสัมภาษณ์ ที่กรุงเทพ ก็เลยกลับเป็นวันพรุ่งนี้ 26 มกราคมนะครับพรุ่งนี้นะทุกคน นะครับที่จะเดินทางกลับบ้านกำแพงเพชร นะครับกลับไปทำบุญลงทานที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันที่แน่นอนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าวันไหนที่จะ จัด ลงทานนะครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนไปเคลียร์สถานที่แล้วก็ พร้อม นะฮะวันไหนก็จะบอก อีกทีหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับทุกท่าน ก็นะครับผมไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับ ยังมี YouTube ช่องอื่นไป ผมก็ไม่รู้ว่าช่องน้องไปหรือเปล่านะครับถ้าช่องน้องไป FC ก็ไปดูช่องน้องนะครับ หรือ YouTube ช่องอื่นๆที่ ไปตามถ่ายน้องนะครับ ก็หลังจากนี้วันที่28ก็มีอีกที่ชลบุรี นะครับน้องน้ำข้าวก็จะพัก2วันก็จะมี26 27นะครับ28มีงานส่วน29น่าจะไม่มีงานอ่ะ29พัก1วัน นะครับแล้วก็ วันที่30นะฮะ เดี๋ยวนะ <coughs> วันที่30นะครับวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี นะครับ แล้วก็ วันที่30มกราคม งานนมัสการองค์จุฬามณีวัดตากล้อง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นะครับนี่คือ2งาน สิ้นเดือนของมกราคม นะครับ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะครับผมยังไม่ได้รวบรวม นะครับ ก็ ผมกลับบ้านเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับก็ พักผ่อนร่างกายด้วยแล้วก็ดูแลแม่ด้วยนะทุกท่านนะครับ ผมจะกลับมาไลฟ์สดอีกทีนึงก็ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ไม่รู้วันไหนนะครับเดี๋ยวจะบอกวันที่แน่นอนให้ นะครับคือ จะปรับการทำงานใหม่ครับจะไม่นอนดึกมากเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้นอนดึกเกินไป ร่างกายมันคงไม่ดี นะครับนอนตี 3กว่าเกือบตี 4บางทีก็ตี 4อย่างเงี้ยคือ มันไม่ดีต่อสุขภาพ นะครับ นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับที่ ได้นะครับรางวัลนะครับไทยรัฐอวอร์ด 2025 นะครับ ลูกทุ่งหมอลำแห่งปีต้นข้าวนี่สุปิยานะครับ ภูมิใจมากๆเลยทุกคนนะครับเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็น อะไรที่ดีมากๆนะครับ พ่อแม่ทุกคนน่ารักนะครับช่วยกันโหวต น้องต้นข้าวนะครับ จนน้องต้นข้าวได้ขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง ไทยรัฐให้ขึ้นหน้าหนึ่งแบบนี้เลยนะครับ คือมันสุดยอดมากเลยนะครับ แต่ว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับมันพับไปพับมาไอ้ตรงกลางมันยับจะขาดอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นฉบับที่ผมภูมิใจมากเพราะว่า ฉบับเนี่ย พี่ปิงเอาไปโชว์บนเวทีเมื่อคืนแล้วน้องต้นข้าวก็ได้จับดูด้วย ก็เหมือนน้องต้นข้าวได้เจอมาให้ผม นะครับ แล้วผมก็บอกกับพี่ปิงว่าพี่ปิงให้น้องต้นข้าวเซ็นให้หน่อยครับผมจะกลับบ้าน แล้วก็ได้ ลายเซ็นของน้องต้นข้าวมาทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ เนี่ย อันนี้คือต้นฉบับนะครับที่น้องต้นข้าวได้จับด้วย แล้วก็ได้เซ็นให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพิมพ์นะฮะคุณพิมพ์ ที่เป็น FC ของแมงกะบี้นะครับที่ได้ฝากมาให้ นะครับเพราะว่าผมเองหาซื้อไม่ได้ ฉบับนี้จะเป็นตำนานตลอดไป จำเอาไว้ 25 มกราคม 2569 จะเป็นประวัติศาสตร์ตลอดไป นี่นะครับเก็บไว้ให้ดี นะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ถ้าผ่านไปถ้าวันเวลาผ่านไป10 ปี อ่ะ คลิปนี้พูดไว้เลยถ้าผ่านไป10 ปี ก็จะอยู่ที่พ.ศ. 2579 น้องต้นข้าวจะอายุเท่าไหร่ น้องต้นข้าวจะอายุ 26 นะครับ ถ้าการเวลาผ่านไปอีก10 ปี น้องต้นข้าวจะอายุ26 ปี26เนี่ยคือน้องเป็นสาวเต็มตัวแล้ว นะครับ ความน่ารักสดใสแบบนี้นะครับมันจะย้อนกลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้น10 ปีข้างหน้า นะครับ นี่เลยผมจะเอาไว้ใส่กรอบนะทุกคนเนาะ นะครับ ภูมิใจเนาะทุกคนเนาะที่ต้นข้าวได้รางวัลแล้วก็ โอ้โหเป็นประวัติการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขายดีที่สุด ยังไม่ทันวางแผงเลยโดนเหมานะฮะสงสารพ่อแม่บางคนที่ หาหนังสือพิมพ์ไม่ได้นะครับ ผมเองก็ต้องพึ่ง FC อีกทีนึงนะที่เขาหาหนังสือพิมพ์มานะครับ ผมพยายามที่แบบ ผมก็ซื้อมาเผื่อนะครับก็คือมันก็มีไม่กี่เล่มหรอก นะครับ ถ้าผมแบ่งให้ได้ผมก็จะแบ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมขอดูก่อนนะครับว่าผมได้มากี่เล่มนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ปุณด้วยที่แม่ปุณหามาให้ นะครับผมเองก็แบ่งปันเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ ผมก็จะใส่กรอบไว้ที่บ้านด้วยนะทุกคน นะครับจะใส่กรอบไว้ที่บ้านด้วยนะครับ เอาไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับคือมันต้องใส่กรอบนะครับกระดาษถ้าไม่ใส่กรอบ มันเสียเร็ว เนี่ยพับไปพับมาจะขาดอยู่แล้ว นะครับแต่ถือว่าอันนี้คือต้นฉบับที่น้องต้นข้าวได้ถือ บนเวที ให้พ่อพ่อแม่ได้ดูกันคือฉบับนี้ที่ผมถืออยู่ ที่เมื่อคืนนี่แหละที่พี่ปิงบอกฉบับละ 1,500 นี่ไอ้ฉบับนี้แหละ นะครับมันคือเล่มนี้ นะครับได้ลายเซ็นมาจากเจ้าตัวนะครับนี่ลายเซ็นนะครับ นะครับ โอเคเลยนะทุกคนเนาะ ก็วันนี้นะครับผมเองก็ไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับและวันต่อๆไปด้วยนะครับ ผม จะกลับมาไลฟ์สดภาคสนาม ให้ FC ได้ดูกันอีกทีต้นเดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าวันที่เท่าไหร่ นะครับรอบนี้ขอพักผ่อน แล้วก็ไปดูแลแม่พระในบ้านก่อนให้ดี นะครับแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วครับก็ยังเล่าข่าว และก็ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC เหมือนเดิมทุกๆวัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ